สวัสดีครับ เช้าวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ที่ ขอนแก่นซิตี้นะครับผม เทศบาลนครขอนแก่นฝนตกหนักนะครับวันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตก เมื่อเห็นฝนตกก็นึกถึงว่าฝนฟ้านี่มันบางทีก็ไม่ให้ประโยชน์ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ก็ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเขียวชอุ่มขึ้นมาครับ แต่สิ่งที่มีโทษตามมาก็มีจากฝนฟ้าคะนองนะครับ ฝนฟ้าคะนองก็จะมีพวกฟ้าแลบฟ้าผ่าฟ้าแฉลบอะไรพวกนี้ก็สร้างความเสียหายให้แก่ สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการป้องกัน การดูแลตัวเองจากภัยธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เพื่อให้ตัวเองปลอดภัยนะครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีต่างๆมีมากมาย นะครับเป็นต้นว่าระบบ ป้องกันฟ้าผ่าเนี่ยท่านจะสังเกตว่า ตึกสูงๆเนี่ย8 ชั้นเนี่ย ก็มีระบบป้องกันฟ้าผ่าต่างหากนะครับแยกต่างหาก มองเห็นเป็นเสาสูงๆเนี่ย คือระบบป้องกันฟ้าผ่านะครับ เห็นว่าพวกในเมืองเนี่ยตัวเมืองเนี่ยจะมีกันทั้งนั้นนะครับ ถ้าท่านมองไปไกลๆทางโน้นจะเห็นเสาวิทยุเสา โทรคมนาคมเนี่ยของตึกหลังนั้นก็จะมีระบบป้องกันฟ้าผ่าอย่างดีนะครับอันนี้คือในตัวเมือง แต่ตามชนบทโดยมากจะไม่ค่อยมีแบบนี้นะครับยังไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นการเสี่ยงที่จะเกิด อุบัติเหตุจาก ฟ้าผ่านี่มีมากนะครับตามชนบทตามอะไรในเมืองนี่จะน้อย เพราะระบบพวกนี้ มันจะดึงพวกกระแสไฟฟ้าต่างๆนะครับลงดินนะครับดึงลงดินตลอดเวลาเนี่ย การสะสมบนอากาศมันยังไม่ค่อยมี ฟ้าผ่าที่สร้างความเสียหายให้สิ่งแวดล้อมต่างๆในบริเวณในตัวเมืองจึงเกิดน้อยนะครับ เมื่อเราเจอ ฝนฟ้าคะนองลักษณะแบบนี้นะครับ นะ ที่ปลอดภัยทุกวันนี้ที่ดีที่สุดก็คือ รถยนต์นะครับรถยนต์ในเก๋งนะครับในตัวเก๋งรถยนต์นะครับไม่ใช่ข้างนอก ในตัวเก๋งรถยนต์เนี่ยจะมีความปลอดภัยจากฟ้าผ่ามากที่สุด นะครับ ทำไมล่ะทำไมในตัวเก๋งรถยนต์ถึงมีความปลอดภัยสูงสุด เพราะว่าในตัวเก๋ง มันจะเป็นปิกอัพหรือรถเก๋งน่ะถ้าอยู่ข้างในน่ะ เขาเรียกว่าเป็นกรงฟาราเดย์คือตัวป้องกันฟ้าผ่านะครับ อย่างดีเลยนะครับ อันนี้คือในเก๋งนะครับในเก๋งไม่ใช่ข้างนอกนะครับถ้านอกกระบะนี่ฟ้าผ่าท่านได้ หรือท่านไปยืนเกาะ รถเก๋งหรือรถยนต์นี่ไปเกาะเฉยๆฟ้าผ่าได้นะครับมันฉลับมาหาเราได้แต่ถ้าอยู่ในรถนี่รับประกันว่าปลอดภัยตาม หลักของกรงฟาราเดย์ทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นกรงฟาราเดย์อย่างดีเลยรถยนต์เนี่ยหรือเก๋งรถทั้งหลายแหล่นะครับผม พวกเก๋งรถปิกอัพพวก ในตัวเก๋งนะที่มันมีเหล็กล้อมรอบนะครับ แล้วมีฉนวนหุ้มอย่างดีนะ ท่านอยู่ข้างในนั่นนะ ปิดกระจกหน้าต่างเปิดแอร์นี่นะครับลักษณะแบบนี้ท่านปลอดภัยแน่นอน ปลอดภัยจากฟ้าผ่าแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านต้อง ดูแลตัวเองแล้วก็รู้ว่าตรงไหนที่ปลอดภัยที่สุดเวลาฝนฟ้าคะนองนะในรถเก๋งรถใน ตัวรถไม่ใช่ข้างนอกนะครับไม่ไปยืนเกาะรถข้างนอกไม่ได้ ทีนี้เวลาท่านขับรถไปเนี่ยไม่ใช่เราไปจอดรถแล้วก็ไปลงอยู่พักตามศาลาริมทางอย่างนั้น ลักษณะแบบนั้น อันตรายจากฟ้าผ่ามีมากนะครับ เพราะมันเป็นที่เปิดโล่ง ที่เปิดโล่งเนี่ยมันมีอันตรายแบบไหนมีอันตรายในกรณีที่ว่าฟ้าแฉลบมานี่มันจะเข้าเราเต็มๆเลยนะครับ มันจะโดนเราอาจจะไม่ผ่าเราตรงๆหรอกมันแฉลบมา บางทีสัก500 โวลต์เนี่ย500 โวลต์หรือ 1,000 โวลต์นี่เราก็ มีโอกาส ได้รับ จะรับผลเสียหายตามมาเช่นเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาฝนฟ้าคะนองเนี่ยท่านต้องดูด้วยนะครับ ท่านต้องดู สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับผม